คำเตือน คลิปวิดีโอช่องนี้ไม่เหมาะสำหรับเยาวชน
โอเคไหม
เต็มไปด้วยคำหยาบคายทะลึ่งลามกเสียดสีการเมืองในบางโอกาส มิได้แสวงหาผลประโยชน์ใดๆจากการทำคลิป แสวงหาแต่ความจังไรล้วนๆในบางโอกาส ถ้าชอบก็ดู ไม่ชอบก็ไม่ต้องดู รู้เรื่อง
เข้าใจยัง
ฮะผงชูรสเหรอ
ใช่สิ ไม่ใส่แล้วมันจะอร่อยได้ยังไงอะใช่ออร์แกนิกเหรอ ออร์แกนิก ก็ผงชูรสมันทำมาจากมันสำปะหลังและธรรมชาติไง รวมเรียกออร์แกนิกเอ้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่หมายธรรมชาตินะครับวันนี้ก็จะมา test อ่าตกแบบสองดวง หรือว่าตุ้งติ้งนะครับหลังจากเมื่อวานชิงหลิว ให้ได้ดูนะครับวันนี้ก็เลยเปลี่ยนแนวดูบ้างมา test ดูนะครับ แล้วก็ได้ทำการอ่อยไว้แล้วอ่าสำหรับสูตรนี้ก็คือสูตรเดิมนะครับคือฟินจัง ขอลองให้แน่ใจก่อนนะ อาจจะใช้ถึงเป็นเดือนนะครับ โอเคมาดูผมตกปลานะครับสำหรับอ่าตอนนี้ก็ บ่ายโมงยี่สิบ นะครับก็มาไวหน่อยเพราะว่า ทางอำเภอสวนผึ้งอ่ะ ประมาณสักบ่ายสามสี่โมงฝนก็จะเริ่มเทลงมานะครับ
ไม่ใช่กระทำยังไง
โอเคครับมาดูผม ตุ้งติ้ง หรือว่า ตกแบบสองดวงดูนะครับสำหรับบ่อปิดบ่อนี้ อันนี้แบบไร้มันหมูก่อนนะครับ
เกิดมาทำไม
ทำไมเองจะเป็นอย่างที่ข้าอยากให้เป็นไม่ได้หรือไงวะ
น่าผิดหวังจริงๆ
น่าผิดหวังจริงๆมีหน้าที่รับใช้ชา ไม่ใช่ไปชกต่อยกับชาวบ้านชาวช่องเขา
ทำไมอะ
ขยะมันเยอะนะเออเออเทคนิคสำหรับปลานิลนะครับก็ผมจะย่อนเอ็น นะครับจะไม่มีการตึงนะครับ เพราะว่าปลานิลเนี่ยเขาเป็นปลาที่ว่ากินค่อนข้างขี้ระแวงนะครับ ก็คือตัวเล็กตัวน้อยอ่ะมันกินระแวงหมดนะครับ ก็คือมันจะเข้าตั้งแต่ไซส์เล็กจนไซส์ใหญ่
ฟังดูเกินจริง
กินตลอดนะครับมันจะเนี่ย คือตอนนี้ปลาเข้าฝูงหลังจากที่เมื่อวานผมอ่อยไว้แล้ว นะครับ ก็ตกไปครึ่งกิโลอ่อยครึ่งกิโล
หรืออยากจะลองล่ะเฮ้ย
อุ๊ย
ก็สำหรับเอ็นนะครับแนะนำ ให้ใช้สีที่ว่าเรามองชัดสุด ปลาไม่กลัวสีเอ็นนะครับสีอะไรก็ได้
ครับ ครับ
คือถ้าเราย่อนเอ็นอ่ะ มันจะไวกว่าเอ็นตึงแน่นอนนะครับ แต่นี้มันก็เรียกว่าจังหวะสับก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ
หรืออยากจะลองล่ะเฮ้ย
อุ๊ย
โดน มาแล้วนะตัวแรก
สุดยอดจริงๆเลยเว้ย
อันนี้ต้องเรียกเขาเรียกว่าเล่นวิชามารกับมันหน่อยนะครับก็คือ มันหมูข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งลำ
สำหรับกูกูคิดว่าใช่
โหพี่ปลายไม่ทันต่อเลยจะถอดใจเหรอคะพี่
เออ ก็ดีนี่
คนเฮี้ยดีๆก็มี คนดีเฮี้ยๆก็มีไล่ผู้ชายดีๆ ที่หนูว่ามันหน้าตาเป็นไง
เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม เห็นไหม สุดยอดจริงๆเลยเว้ยหรืออยากจะลองล่ะเฮ้ย
อุ๊ย
เออ ก็ดีนี่
พวกมึงอะรู้จักกูน้อยเกินไป
โอ้ my god.
โอ้ ไอสัตว์
เออ ก็ดีนี่
ครับ ครับหรืออยากจะลองล่ะเฮ้ย
อุ๊ย
สุดยอดจริงๆอาจารย์
นี่เวลามันผ่านไปกี่ปีแล้ววะเนี่ย
พวกมึงอะรู้จักกูน้อยเกินไป
ทำไมมึงมาหาปลาแบบนี้วะ มึงนี่ความดีไม่คงทน แต่ความจนมึงถาวรเฮ้ย
สุดยอดจริงๆอาจารย์
หลังจากที่กูขึ้นบขส ลงรถที่กทมสุดท้ายแล้วกูก็ได้ไปพากหนังกับพทมอุตาพันธมิตรพากทำไมมึงโอ้เป็นบริษัทคู่แข่งกัน
ก็ สำหรับวันนี้คงพอเท่านี้นะครับตอนนี้ก็บ่ายสามโมงกว่าแต่ว่าฝนกำลังจะมาเนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวหลบฝนดีกว่านะครับกลับบ้านเลย ประมาณนี้นะครับปลามันเข้านะครับแต่ว่า ปลาเล็กเยอะจัดนะครับแล้วก็ มาลองพิสูจน์ ผมว่าชิงหลิว ไวกว่าตุ้งติ้งแน่นอนโอเคครับ
เออ จริงของมึง